สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่เกม Creativerse นะคะ เป็น EP แรกของพวกเรา
เย้
แล้วก็มาแนะนำสมาชิกของพวกเรากันนะคะ คนแรกก็คือน้อง JB เจ้าเก่าเอาคนนู้นนี่วะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
<laughs>
ดูของอยู่
สวัสดีค่ะ JB นี่เป็นสมาชิกใหม่ของเรานะคะ น้องจากเดย์
เย้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้ว EP นี้เราก็จะมาสำรวจเกม Creativerse กันนะคะ ว่ามีอะไรให้เราทำบ้างนะ แล้วเราก็เดินมั่วๆมาสำเร็จภารกิจไปหนึ่งอย่างนะคะ แล้วเราจะมาไขปริศนาภารกิจต่อไปกัน จากเดย์กับ JB นี่มีภารกิจไหม มันขึ้นไหม
มีครับมี
ตัว Q อะ
มี
สำเร็จกันแล้วปะอันแรก
ใช่ครับ
ดูตรงไหนอะ
กดตัว Q อะตัว Q
คิวมันเป็นคราฟอะ
ไปที่ Codex อะ
ตรง codex อะไรเนี่ย
เย
กดเข้ามา
้
กด complete แล้วเหรอ
เออ
แล้วต่อไปมันให้ทำอะไรอะ
Welcome to the jungle
เนี่ยอันต่อไปอะมันคืออันข้างบนปะเห็ดอะไรสักอย่างอะให้กินเห็ดปะ EAT
ให้กินเห็ด
อ่ะ ให้เก็บเห็ดหรือเปล่าเห็ดสีแดงอะ
เหรอ
Red Mushroom ใช่ปะ
ให้เก็บ5 ครั้งปะ
อ๋อแล้วก็กินด้วย
เอาเหรอ
อเลสเออ
โอเค เดี๋ยวไปตามล่าหาเห็ดกันเรา
ไป
นี่ไงนั่นไงนั่นไง
ผ่านแล้ว
เห็ด เห็ดเยอะเนี่ย ต้องกินด้วยเหรอ
เก็บยังกินยัง
เก็บแล้ว
โอ้ ผ่านแล้ว
ถ้ามันขึ้นอะไรปะขึ้นเลย
ขึ้นว่าเรากินเห็ดแล้ว
แต่ไม่ผ่านอ่ะ
ต่อ เอา ทำไมอ่ะ
มันให้เก็บเห็ดห้าอันหรือเปล่า
ไม่รู้ ก็ตอนนี้มีเป็น10 อันละอ๋อมันเหลืออะไรอ่ะ Wait a creative with your คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ ให้ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะข้อแรกอ่ะ
เจบี
ไหน
ผ่านยัง
ส่งมาหน่อย
เอาเจบีก็มีนี่คำเดียวกัน มันเป็นภารกิจเดียวกัน จะบอกว่าเจบีผ่านแล้ว
ข้อแรกอ่ะ
ของ mushroom เหรอ
ไม่ใช่เห็ดก็คือให้กินไง
หรือ Home Sweet Home เหรอมันมีชื่อ quest ด้วยนะ
อ๋อมัชรูม
เออผ่านยัง
ให้ตีสิ่งมีชีวิตผ่านแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ ยังไม่ผ่าน ตีใคร
ไม่ผ่านยัง
ตีตัวนี้เหรอ
ตีตัวอะไรก็ได้ตีให้ใช้อาวุธตีอาวุธอะไรก็ได้
อ๋อผ่านแล้ว
อ๋ออันนั้นมัน quest แรกหรือเปล่า
โอเค ฮัลโหล ผ่านแล้ว quest นี้ ว้าว ต่อไปเป็น Home Sweet Home นะคะ บ้านแสนอบอุ่นใช่ไหม
ใช่ quest เดียวกันปะเนี่ย
quest เดียวกัน
ให้เก็บของ
craft wood wall อะไรสักอย่าง มันให้ทำแผ่นไม้เหรอ
ไม่ครับอะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่ ครับไม้อะครับบูดโวกำแพงไม้ปะหรืออะไรอะ
เดี๋ยวหาก่อน
ไหนวะ
นี่ไง ไอ้ wood wall ใช่ไหม
quest เดียวกันนี่แหละ
โอ้ craft wood wall 20อันมันคือแผ่นไม้อะเลื่อนลงมาเรื่อยๆอะมันอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อเจอละเจอละ
เออ แล้วก็ craft มา20อัน
อ๋อขับแล้ว20 อัน
วางไม้ลงบนพื้น
ทำไมผมไม่เจอเลย
จริงเหรอ
ผมก็มีไม้นะ
อยู่มันจะเขียน wood wall ที่จะเป็นเหมือนมันจะไม่เหมือนอันอื่นมันจะเหมือนเป็น อะไรอ่ะเป็นเหมือนแผ่นเหมือนแผ่นแปลนอะเห็นปะ
ก็แผ่นไม้เหมือน Mini World ไง
อ๋อ
ใช่ใช่แต่พื้นหลังมันจะเป็นเหมือนเป็นกระดาษอะเป็นภาพวาดอะ
อ๋อ Wood Gravel Wall งี้เหรอ ใช่ป่าววะ
ว้าวผ่านแล้วผ่านแล้ว
ไม่แต่วางนี่คือยังไงอ่ะพลอย
ไหน นี่ไงที่วางเหมือนเนี่ยวางอยู่เนี่ยเห็นไหม
ไม่มองไม่เห็นเลยมืดตึ๊บ
วางไป20 อัน
เอามาวางยังไงอ่ะเอาออกมาวางยังไงอ่ะ
ก็เลื่อนไปตรงใช้ลูกกิ้งเมาส์อ่ะเลื่อนไปตรงตัวนั้นอ่ะแล้วก็กดคลิกขวามันก็วาง
เฮ้ยเท่ดีนะ
แต่อะไร เราต้องไปกด quest quest ด้วยเหรอ
ใช่เราต้องไปกดผ่านด้วย
อะไรขึ้นมาเยอะแยะเลยเนี่ยเอาอันไหนก่อน
ต่อไปเอาลุกก่อนปะ ลุกเอา
เอาบุ๊ก
ใช่
อ๋อมันมาให้เราทำได้ตั้งสองอันเลยเนี่ย
ใช่แล้ว
แปลครับ
ให้ไปเก็บให้เก็บดอกไม้ปะให้ไปเก็บดอกไม้
วายคือเถาวัลย์ไม่ใช่เหรอวายอะ
เออว่ะเฮ้ย
เถาวัลย์อยู่ตรงไหนอะ
ถามว่ามันจะห้อยลงมาจากต้นไม้อ่ะห้อยมาเป็นแบบยาวๆลงมา
อ้าวเหรอเดี๋ยวรอเช้าก่อนแล้วกันมองไม่เห็นเลย
อันนี้อันนี้เอาเขาพงไปเดี๋ยววางเรียงไว้ให้
คือวางได้มั่วซั่วมากคือมันไม่สว่างเหรอหรืออะไร โอ้ยโดนตี
ไม่คิดว่าไม่มีกันไง
โดนน้องตี
จะเก็บไป
อ่า
ไหนไหน
อ่า
มาไอ้
ครับ อืมผมลาครับ
เอาตายแล้วเหรอ แล้วไม่มีไอ้นี่เหรอ ไม่มีเตียงไม่มีอะไรเหรอ
ไม่น่ามีนะ
ตรงที่คราฟอะ
มี
เห็น
เห็นโซ
ใช่
เห็นโซฟา
เห็นโซฟาแต่ไม่มีเตียงเหรอโซฟามันนอนได้ปะ
ถ้านอนแล้วเวลาจะเร็วขึ้นเหรอ
ก็เหมือน Mini World ถ้านอนแล้วคือจะแบบว่าแป๊บเดียวอะก็เหมือนเรานอนหลับอะ
เอาพรมไปก่อนได้ไหมนอนบนพรมกันได้ปะ
คราฟได้ไหมลองดูดิ
อ๋อคือเราพอเราผ่านไปเรื่อยๆอ่ะเราจะ craft ได้มากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ เฮ้ยตอนนี้เราสามารถ craft เสื้อผ้าได้เห็นปะ
มันต้องมีวิธีที่ทำให้เรานอนได้อะหรือสักอย่างอะ
ไปหามา
ใช่ไหม ทำไมมันมีแต่โซฟาหรือว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆมันถึงจะอัปเกรดไปเรื่อยๆปะ
หรือว่าเราต้องมีโต๊ะ ใช่ปะ
โต๊ะคราฟเหรอ
เออใช่มี
เฮ้ยใช่น่าจะต้องมี
ใช่ไหม ผมว่านะ
คืออันไหนอะโต๊ะคราฟ นี่ปะ crafting เนี่ย
ต้องทำนะ
ต้องมีหินด้วยหิน slab เดี๋ยวไปเก็บหินต้องไปเก็บหินก่อนมีหินไหม
หินไม่มีครับ
หินมีเอาไหม
ไม่มี
นี่ไงลองคราฟดูไอตัวเนี้ยต้องมีหินกับเถาวัลย์อะ
พลอย อันนี้นี่มีหินมีหินมีสองอันนะ
ไหน
กดให้ยังไงวะ
ให้ยังไงอะ
นี่พลอยมา
ไหน ทำไงอ๋อนี่เหรอกำลังให้เหรอ
หินนะ หินเอาวางมาแล้วเห็นปะ
อ๋อแล้วก็กดตัว F ปะ
ใช่ใช่
เถาวัลย์วางแล้ว
ว้าว หุยให้กันอย่างนี้เลยเหรอ
เห็นปะ
ใช่
เอาไปเลย
เท่อะ โอ้ยขาดไม้ เอาไม้ก่อน
ตอนนี้บ้านเราเหมือนอย่างกับที่ทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งเลยไฟเยอะมาก
ใครใครเป็นคน
ปรมพิธี นี่ได้แล้วเดี๋ยว
ไม่เอาโน่
เขาหมดยัง
กำลังจะคราฟอันนี้ได้แล้ว มาแล้วมาแล้ว คนจะต้องตื่นเต้น วางชึบ เห็นไหมมันเป็นที่ตัดไม้เนี่ยดูดิ
ไหนอะ เหรอเออ
มันสามารถทำไอหินสแลบอะไรนั้นได้ปะ นี่ไง ใช่จริงด้วย
เฮ้ยเป็นที่เลื่อยไม้เหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วเราก็จะคราฟอย่างอื่นได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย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 
เหมือนแต่ละคนอะตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นกับ quest ของตัวเองมากเลย ไปเอาน้ำผึ้งก่อน
เฮ้ยทุกคนเรามีพรมให้ทุกคนแล้ว
สวยสวยสวย
สามารถมาเก็บไอ้ไม้ทำพรมอยู่ในเครื่องนี้ได้นะ
ครับผม
อ้าว
ภารกิจคือให้เราทำอะไรนะ
ตอนนี้สำเร็จไปสองแล้วอะไม่รู้ทำตอนไหนอะ
เก็บน้ำผึ้งเก็บดอกไม้เหรอหรือเก็บอะไรอะเก็บน้ำผึ้งเหรอ
ใช่ไอแต่ flower ยังไม่ผ่านเออใช่อีกอันนึงอะเก็บน้ำผึ้งนู่นไงน้ำผึ้งนู่น
ไหนอะ
ไอเหลืองเหลืองอะ บนต้นไม้อะเหลืองเหลือง
เราขึ้นไปเก็บยังไงอะ
ต่อบล็อกขึ้นไปอ่ะนี่ไงเต็มเลยนี่ทางเนี้ย เอาไม่ได้เหรอ
เอา
น้ำผึ้งเนี่ย
ไปต่อยังไงงง ยังไงเจบีน้ำผึ้งอยู่บนหัวนายอะ
เอ้ายังไม่ผ่าน flower เนี่ย
เฮ้ย
ดอกไม้คือไอ้ที่อยู่บนต้นไม้ปะ ใช่ไหม
ใช่ลองเก็บดูอ่ะมันผ่านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บดูก่อน
ไหนอะ
ฟึบฟึบนี่ไง
เออลองดู ดูดใบไม้นั้นด้วย
อุ้ยใช่เลยนี่ไงดอกไม้
คือแบบถ้าจะดูดหินนี่ต้องใช้ถุงมืออีกอันใช่ไหมเนี่ยมันช้ามาก
ใช่มันช้ามาก อุ้ยผ่านแล้วอะ quest ผ่านแล้วนะโทน
เฮ้ย
ผ่าน quest ยังเนี่ย
คือตอนนี้ หาดอกไม้อยู่หาดอกไม้อยู่3 อัน
นี่ไงสีแดงเนี่ย
คือต้นหนึ่งมันมีแค่แบบว่าอันสองอันอะ
นี่นี่
ไม่ได้เหรอเอาแล้วเอาให้กันไม่ได้เหรอดอกไม้อะ
ไม่เห็นเลย
ไงเนี่ยข้างบนเนี่ยสีแดงเนี่ย
นี่ไงสีแดง
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เงยหน้าขึ้นไปดู
เนี่ย
นี่เหรอ ไหนอ่ะ
นี่ไงด้านซ้าย
ยังไงเงยหน้าขึ้นไปดู
ทางน้ำผึ้งนี่เหรอ
ยังไงแดงๆอ่ะไอ้สีแดงๆอ่ะ
เฮ้ยไม่เห็นจริงดิ
อ๋อครบแล้ว
โอ้เก่งมาก
โอ้เหนื่อยจังเลยเอาไงต่อให้แล้วไอ้นี่คือทำอะไรอ่ะ
ผ่าน
อันนี้ผ่าน quest กันแล้วเหรอ ไอ part of processor อะไรอะ
ผมผ่านแล้วนะ
process อะไรผ่านแล้วเหรอ อันที่สองให้ทำอะไรไม่รู้อะให้
ผ่านแล้ว
craft อะไรสักอย่าง
เฟ
hard
สไหน
crafting tools
ไหนไหนอันไหน
อันที่สองอะอันนี้ปะ โอ้ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เออใช่ใช่ ผ่านแล้วนั่นไอ้อย่างจาก
ไม่ได้นะ
จากเดย์
คือยังไงวะมันเหลือครับไอ้ professor เหรอ
ใช่ Craft a Professor in crafting to
แล้วลอง craft ดูอย่าง ตัวที่เนี่ยแท่นๆอย่างเงี้ยเนี่ย
เออกด F เข้าไป
กดเข้าไปแล้ว
ก็เอาไม้อ่ะเออไม่ใช่อันนั้นมัน stone เนี่ยเป็นรูปไม้เนี่ย
คือบูทสลาฟอ่ะผ่านแล้วไงเห็นไหมที่ส่งมาให้อ่ะ
ผ่านแล้ว เออเอ้าทำไม professor ไม่ผ่านวะเอ้ยไม่ผ่านได้ไงวะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่ขึ้นให้คราฟอ่ะ
เออมันขาดแค่ไอ้เครื่องนี้แหละ
ใช่
ให้มัน
แต่ตอนเนี้ยมีประตูแล้วเห็นปะ
อะไรวะ
ไหนอะเอ้ยน่ารักอะเปิดยังไงอู้เฮ้ยมีเตียงแล้วจริงด้วยเราต้องคราฟเตียง
มันสร้าง เลย
สายสร้างบ้านอีกแล้วคนเนี้ย JB Channel ของเราอย่าลืมติดตามช่องของ JB Channel นะครับนี่สายสร้างบ้านตัวจริง
ขอบคุณครับ นี่ถ้าไม่พูดอะไรนี่ไม่ต้องสื่อไปนะผมกำลัง
กำลังสร้างบ้านอยู่
ฮัลโหลครับเพื่อนๆไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ครับ
ใช่เหรอโอ้ทำยังไงทำ
ทำไมอ่ะงงอ่ะ
quest ไม่ผ่านเนี่ยฮึ
คือ
คนนี้
ลองคราฟลองคราฟอันที่คราฟได้ทั้งหมดเลยนะพวกกล่องพวกเกิ่งอะไรเงี้ย
ไม่มันต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างอะ
หรือว่าต้องลบตัวละครเลยวะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เล่นกันเลยไหม
อะไรวะ
อ่ะฮะตอนนี้คือวันจักรจะลาพวกเราแล้วนะคะเนื่องจากว่า
ไอ้เหี้ยเพิ่งตัว
quest ไม่ผ่านนะคะทุกคน
อืม
น่าสงสารไว้เจอกันวันหลังเนาะวันจักร
มันเศร้านะ ได้ครับ พรุ่งนี้ต้องเล่นได้
ครับ ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวผมลองลงไปหาหินดำดูเวลาเป็นมนุษย์ถ้ำ
<laughs>
ลองเจาะดูว่าจะเจอฐานไหมเนี่ย
เออลองดู สร้างไอ้เครื่องนี้มาแล้วแบบว่า วางตรงไหนอะ
ไหนเครื่องไหน วางได้ปะ
ไม่ได้
อันนี้
บอกให้วางบนแท่น
ระวางในหินได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยกูตั้งหิน
ไม่ได้ วางบนโหนดแร่ โหนดคืออะไรก่อน
<laughs> ยากตรงนี้แหละ
หรือว่ามันอยู่ใกล้ผิวน้ำวะ เจบีมา
ไปไหนมืดอยู่เลยกลัว
เอามืดอยู่เหรอ <laughs> เพิ่งตี 2เองอะ
ทำเควส
อยากได้เตียงอะตอนเนี้ยจังหวะเนี้ยเตียงต้องเข้าละ เดี๋ยวทำเตียงให้นอนนะจ๊ะเฮ้ยได้แล้ว มาเจวีเตียงคู่อยู่โอ้ท่านอนทุเรศจัง
แล้ว
นี่ไงดูท่านอนดิ ยังไง ตี 5
อ๋อตีห้า
อ๋อเมื่อกี้เรานอนตอนตี 5ไง
อ๋อ
พอเรานอนอีก
อุ้ยพวก
เดี๋ยว
นี้มันตาย
มันบอกว่าไอ้นั่นมันอยู่ตรงผิวน้ำใช่ไหม เดี๋ยวจะไปตามหาผิวน้ำก่อน
อะไร
ทานอะ นี่ไงผิวน้ำอยู่ตรงนี้เจบี อุ้ยเจบีทำไมไปไกลจังเลย
นะ ผมมาหาดูถ้ำ
เฮ้ยหรือว่ามันอยู่ในถ้ำนี้วะ
เจอ โอ้มันมืดมากเลยนะ
มืดมาก
โคตรแบบ มองไม่เห็นอ่ะ
อ้า
ไม่ระวัง
กลัว มืดมากเลยอะ
จริง
นี่ตกลงไปไม่ตายเหรอเนี่ย
เนี่ยมันต้องการหินนี้เว้ยเนี่ย
มันเอาไม่ได้แล้วถุงมือเนี่ยคือต้องใช้ฐานสร้าง
นั่นแหละ เฮ้ยถ่านไป
ต้องหาฐานละจังหวะเนี้ย
นี่ผมว่าเนี่ยถ่าน
ไหนเนี่ยเหรอ
นี่ก้อนนี้เลยนี่
เฮ้ยดูดได้แล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไร
อุ้ย
อย่าอย่าอย่า ตายแล้ว
มันให้อะไร
กูมันให้แร่เหรอ มันให้ร็อก ร็อก ร็อกสโตน
เฮ้ยจัดดิ
ก่อนเนี่ยนี่เห็นไหมนั่นน่ะ
ดูดได้ปะ
ทำไมทำไมมันดูดไม่ได้อะ เนี่ยผมว่าหิน
เฮ้ยดูดได้ปะ
ไม่ได้ เนี่ยผมว่าเนี่ยฐานชัวร์เลยเนี่ย ฟ้าแต่มันต้องใช้อะไรเฮ้ยหรือว่าเราต้องคราฟ
เฮ้ยว้าว
เฮ้ยเออนี่ไง
เฮ้ยมันวางได้แล้ว เฮ้ยมันต้องวางตรงนี้เหรอ
อ้าว วางได้เฉย
อ๋อคือเราต้องวางไอ้แท่นนี้แล้วก็ให้มันกัดฐานออกมา
ใช่สงสัย
โอ้โห ถ้าไม่ลงมาในถ้ำจะบรรลุไหมเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรอยู่ข้างหลัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออเออ ตัวอะไรอ่ะ
ขีดเต็มเลยนะไก่ไก่ และไล่นี้วางได้ไหมเนี่ย
เอาเครื่องนี้มาอันเดียวอะ
กี่ตัววะเฮ้ยมันคราฟยังไงวะคราฟอะไรวะโอ้โหของยากอีก เรามาไกลปะวะ
เอ้ยได้แล้วอ่ะอุ้ยได้ถ่านเต็มเลยอ่ะ
ได้อะไร
ได้ถ่านมา5 อัน
เฮ้ยแจ๋วได้อัปเกรดแล้ว
เอ้า
เอาไอ้นั้นนะไอ้นั่นก็หายเหรอ
แล้วเครื่องนั้นอ่ะ เอ้าเราต้องไปสร้างใหม่ตลอดเลยเหรอ
โอ้ โห
โหใช่ไหมเนี่ยเอาปะเจบีกลับบ้านได้ละ
ไป
ได้ถ่านละ
เรา ไปทำถุงมือกัน
ว้าวว้าวว้าว สนุกอ่ะ ต่อไปเราต้องคราฟถุงมือใช่ไหม
เออขอหน่อยอันนึง ใช่ขอถุงมือก่อน
เดี๋ยวเพิ่ง
อู้ใช้ทั้งห้าอัน มีกี่อันนั่น
อุ้ยมี6เอง เราต้องคราฟไอ้นั้นไปอีกดิ ไปเจบีเราต้องไปเอาถ่านอีก
ดูดิ
กัดไป
คือแบบกลัวแบบเดินไปแล้วพลาดตกรูตกอะไร ตรงนี้เยอะเลยอ่ะ
เอามากี่อันนั้น
มาเยอะอยู่
คราฟมาเยอะเลยเหรอไอตัวนั้น
ใช่ใช่
โอ
เอ้ยได้แค่สี่อันเอง
้ แล้วแต่ก้อนเหรอ
ไอ้ก้อนดำๆเนี่ยแหละมันเป็นก้อนดำเลย
มาแล้ว
อะไรวะ
ได้แล้ว1ได้แล้ว2นี่ ได้มาอีก18ก้อน
เฮ้ยมันปลดล็อกครับระเบิดวะ
จริงเหรอ เฮ้ย
ดาบเลย
คบเพลิง ปลดล็อกคบเพลิงแบบใหม่
เอ้ยไหนขอดูหน่อยสิเออสว่าง
ใช่เหรอ
สว่างจริงใช่ใช่นี่ข้างหลังอ่ะ
ว้าว ว้าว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 
ไป ไปเยอะแล้ว มีสามอันเลย
กลับเลยอะ กลับเลยเนาะ
ต้องไปหาเห็ดด้วยเฮ้ยมัสลูมแดง
โอ้ย เห็ดไอ้นั่นเหรอเห็ดลิ้นจือเหรอ
แล้วก็พืช อะไรก็ได้เห็ดอันไหนก็ได้สาม อย่าง
ขึ้นมาดิ
ไข่อะไรก็ได้ไปไปไปไข่เจาะรูโบหมดเลยเนี่ยขึ้นไม่ได้
เราไงหาเห็ดหาเห็ดต้องมีดอกไม้ด้วยปะ
ใช่ครับ
เห็ดแดงได้ไหมอ่ะ
เห็ดแดงน่าจะได้นะเห็ดอะไรก็ได้อะ ขึ้นวะ
เออใช่ขึ้น มาแล้วสแลบสแลบ สวย
ของอะไร
อัปเกรดสำเร็จชึบว้าว แล้วก็มีถุงมือมาเพิ่มอีกหนึ่งอัน นี่ทีนี้เราก็จะดูดไอ้แผ่นนั้นได้แล้ว
สวย ไหน
แผ่นที่ไปขุดแต่ไม่ได้อะ
เย่
ได้ไหม
ใช่แล้ว
เฮ้ยได้แล้วว้าว
โคตรดี
อุ้ยได้มาเยอะเลยอะ เมื่อกี้เราจะทำเครื่องอะไรนะที่ว่าจากหาไม่เจออ๋อเครื่องนั้นเหรอ
อ๋อไอเครื่องไอ้นั้นอะไรโปรเกรสเซอร์อะไรนั่น
ไอ้ฟอกฟอกอะไรนี่นะ
อ๋อไอฟ็อกใช่ตัวนั้นน่าจะเป็นผมเดาเอานะน่าจะเป็นแบบ เครื่องแบบหลอมอ่ะ
คราฟอะสโต stone sword in the sword ดาบเหรอ
อ๋อดาบ อืมดาบหิน
ดาบหินเหรอ เก่งมาก
พอผมผ่านแล้ว
เอ้ากระดูกเอาจากไหนอะ
ดูมันมีอยู่ลองดูในตู้อะ มานอน
สุดยอด
ตำรวจ เวหานั่นใหม่มาเยี่ยมเหมืองผมไหม
ไปไป เฮ้ยมีบันไดด้วยเหรอ
นี่
เอาอีกแล้วทรงนี้อีกแล้ว
โชว์ด้วยซ้ำ ผมกำลังหาของไปให้
เป็นยังไง
หา
โอ้กัดใหญ่เลยอ๋ออันนี้ไว้กัดหินเหรอเครื่องเนี้ย
หาหิน ผมหาหิน ใช่ใช่ใช่
ไปคาบดาบก่อน
ทำ quest เลย
เป็น EP แรกที่ยาวนานมากนะคะทุกคนคือแบบ <laughs> ตื่นเต้นมากกับบ้านใหม่แล้วก็เกมใหม่ของเรา
สนุกนะผมว่า
ใช่สนุกสนุกสนุก
มันก็เพลินดี
ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็โหลดมาเล่นนะคะเป็นเกมฟรีที่คุ้มค่า ในระดับหนึ่งเลย
สวยเนาะภาพสวยด้วยแหละ
ใช่ ก็ต้องทำ quest ไปเรื่อยๆเป้าพวกแบบของมันถึงจะ
ใช่ใช่น่าจะใช่นะ
นี่ quest ผ่านอีกหนึ่งสวย นี่ไงถุงมือ obsidian เนี่ยสร้างยัง
เฮ้ยผมเจอหิน obsidian ด้วย
ใช่เหรอ
แต่ผมว่ามันต้องสร้างเตานั้นก่อนอะ
ไหนอยู่ข้างไหนข้างล่างเหรอ กำลังไปหาแล้ว อยู่ไหนเนี่ย
ไหนละเตา เตาแล้ว
เฮ้ยนี่ไงใช่ไหม อันนี้หรือเปล่า obsidian หรือว่าอันนี้ฐาน
ไหน
ดำๆเนี่ย
เอ้าลงไปไหนเนี่ยลงไปข้างล่างเหรอ
เออ เอาอยู่ไหนอะ
ผมเก็บ ผมเก็บมาแล้วอยู่ข้างบน
ไหนอยู่ไหน
อยู่ข้างบนในบ้าน
เอาเหรอ
ทำเตาอยู่
เตาหลอมเหรอ
ใช่แล้วเจอ
อุ้ยมีเตาหลอมด้วยเหรอ
ใช่ครับ ใช่นี่ไง เฮ้ยเราจะได้ถุงมืออีกอันหนึ่งแล้ว รอก่อนเด้อ
สุดยอด เก่งมาก ต่อไปคือ Iron and Mine เนี่ยไอโก going mushroom เห็ดอะไรอะ
ใช่เราต้องไปหาเห็ด
เห็ด 10อันคืออะไรเหรอ
ต้องไปหาเห็ดก่อน
เก็บปะ เก็บเห็ด 10 อัน
ใช่ใช่
แต่ไม่ใช่เห็ดแดงเหรอ เอา JB ผ่านแล้วเหรอ
ไม่น่า ยัง
เอาไปเก็บเห็ดเห็ดหลินจือหรือเปล่า <laughs> ที่แทรกอยู่ในดินอะ ต้องเป็นเห็ดที่รูปร่างหน้าตา แปลกๆเห็ดที่ไม่เคยเห็น หรือว่าเราต้องไปป่าดงดิบเห็ดเรืองแสงพบในชั้นหินย้อยบริโภคเพื่อสร้างสุขภาพใหม่ได้ตามกาลเวลามันเรืองแสงเพื่อทำให้สามารถอ่านได้ในที่มืดหรือใช้เป็นยาปรุง
ใช่เห็ด ป้าเราไปหาเห็ด
หาที่ไหนเล่า ป่าดงดิบเหรอ
ไม่แน่ใจน่าจะใช่นะ
ตอนนั้นป่าดงดิบเราข้ามน้ำมาใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เอาละค่ะทุกคนวันนี้เราก็ทำภารกิจมายืดยาวมากๆ <laughs> ยังหาเห็ดเรืองแสงไม่เจอนะคะ เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาหาเห็ดเรืองแสงกัน เอาไว้เจอกัน EP หน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับฝากกดติดตามด้วยนะทุกคน